นี่เขาเช่าเหมาลำ จ่ายครั้งเดียว ทั้งหมดทั้งสิ้นรวม30ล้านบาทแล้วจะไปบอกว่าลูกสาวนายกรัฐมนตรีจ่ายค่าตั๋วเองมันจะจ่ายค่าตั๋วได้ยังไง ทำไมไม่พูดความจริงว่าไปนี่ค่าตั๋วไม่ได้เสีย ค่าเครื่องบินไม่ได้เสีย แต่ลูกสาวนายกรัฐมนตรีได้ออกค่าใช้จ่ายเองไม่ว่าจะเป็นค่าโรงแรม ค่าอาหาร ค่ายานพาหนะ ค่าใช้ชีวิตอยู่ในมหานครนิวยอร์กตลอด7วัน ที่ไปร่วมคณะนี่ลูกสาวนายกรัฐมนตรี เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเองเอาถ้าพูดอย่างนี้นี่มีเหตุมีผลครับไม่ว่ากัน แต่ก็ต้องมาเคลียร์เรื่องเนี่ยเอาไปในฐานะอะไรขึ้นเครื่องบินฟรีนะนี่ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่นี่มันจงใจโกหก แล้วผมถามว่าข้าราชการคนไหนไปรับเงิน ว่าพร้อมที่จะจ่ายเงินค่าเครื่องบิน มันจ่ายได้ยังไงครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นการตั้งงบประมาณซึ่งเป็นเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชน ตั้งจ่ายค่าเช่าเครื่องบินแบบเหมาขาดเลยจ่าย30ล้านบาทเลย ท่านทั้งหลายแล้วมันจะไปซื้อตั๋วตรงไหนผมถามอะ การบินไทยไม่ใช่บินแบบซื้อเป็นที่นั่งที่นั่งนะ นี่เขาเช่าเหมาลำ จ่ายครั้งเดียว ทั้งหมดทั้งสิ้นรวม30ล้านบาท แล้วจะไปบอกว่าลูกสาวนายกรัฐมนตรีจ่ายค่าตั๋วเองมันจะจ่ายค่าตั๋วได้ยังไง แล้วข้าราชการคนไหนหน่วยงานรัฐคนไหน รับเงินค่าตั๋วเครื่องบินจากลูกสาวนายกรัฐมนตรีมีความผิดนะครับ ผิดกฎหมายเพราะเอาประโยชน์ทางราชการ ไปแสวงหาประโยชน์ เข้าหน่วยงานของตนเองหรือเข้าตัวของตนเองมันไม่ได้เพราะราชการใช้เงินภาษีเช่าเครื่องบินไปแล้ว แล้วคุณเอาคนนอกมาขึ้นเครื่องบินแล้วคุณไปเก็บค่าโดยสารเขา นี่ผิดไงครับ นี่มันจงใจตั้งหลักที่จะโกหกประชาชนตั้งแต่รองเลขามาจนถึงโฆษกรัฐบาลโกหกไปเพื่ออะไร เรื่องนี้ คิดว่าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ กินหญ้าหรือไงเขาแยกแยะได้เพียงแต่คุณต้องอธิบายชัดเจน ว่าไอ้ค่าโรงแรมค่ากินค่าอยู่ในนิวยอร์ก7วันนี่ลูกสาวนายกเขาเป็นคนจ่าย นี่ ฟัง แบบมีเหตุมีผล แต่นี่ไปรวมค่าตั๋วเครื่องบินแล้วมันจะจ่ายได้ยังไงผมถามมันจะจ่ายได้ยังไง ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนเคลือบแคลงสงสัย นี่ตั้งรัฐบาลได้ด้วยการทรยศหักหลังประชาชนไม่พอนะ ตั้งรัฐบาลผสมพันธุ์แบบตบัดสัตว์ไม่พอนะพอบริหารราชการแผ่นดิน แค่การเดินทางไปต่างประเทศแค่นี้ ยังโกหกพี่น้องประชาชนอีก คนโกหก ไม่ทำชั่วไม่ทำบาปอย่างอื่นย่อมไม่มี เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ยังโกหกประชาชนผมถามว่า จำเป็นอะไรครับต้องโกหก เนี่ยมันมีคำตอบ ว่าจำเป็นอะไรต้องโกหก แต่เรื่องหนึ่งที่ผมต้องตำหนิ โดยเฉพาะ พวกทีมงานโฆษกของพรรคเพื่อไทยทั้งหลาย ผมว่า อย่าดราม่ากันนักครับดราม่าว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาและคณะ ไปประชุมสหประชาชาติโดยไม่นั่ง first class ไป นี่บ้าหรือเปล่า ก็เครื่องบินที่คุณเช่าเนี่ย จากการบินไทยซึ่งตอนแรกคุณจะเช่าโบอิ้ง747ที่มันมีเครื่องบินแล้วมันมี first class ชั้นสองอ่ะเพราะมันมีสองชั้น คุณก็เปลี่ยนจาก เครื่องบินโบอิ้ง747ซึ่งสมัยก่อนก็ เคยให้บริการกับรองนายกประวิตรไปประชุมที่ ฮาวายมาแล้ว ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องบินโบอิ้ง787 Dreamliner รุ่นใหม่ 787-8 Dreamliner ของโบอิ้งเหมือนกันครับ เครื่องบินลำนี้มีชื่อไทยว่าจตุรพักษ์พิมาน ชื่อนี้ก็เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอจตุรพักษ์พิมานนี่เป็นอำเภอหนึ่ง ในจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ชายขอบของทุ่งกุลาร้องไห้นำชื่ออำเภอมาตั้งเป็นชื่อเครื่องบินก็ดีครับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดจะได้ภาคภูมิใจ เครื่องบินชื่อจตุรพักษ์พิมาน เครื่องบินนี้นี่มีที่นั่ง Economy Class หรือที่เราไปนั่ง low cost เนี่ยนะครับ อาจจะกว้างกว่า low cost นิดหนึ่งเพราะ Economy ของการบินไทยเนี่ยมันจะเบาะใหญ่กว่า สายการบินที่เรานั่งในประเทศเครื่องบิน low cost ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ มีที่นั่ง Economy อยู่240ที่นั่ง และมีที่นั่ง Royal Seat ก็คือ ที่นั่ง Business Class ซึ่งการบินไทยตั้งว่า Royal Seat นี่24 ที่นั่ง ไอ้24 ที่นั่งนี้เนี่ย ก็ดูภาพนายกเศรษฐานะก็นั่งแบบนั้นแหละครับ Business Class Royal Seat ของเครื่องบิน Boeing 787 Dreamliner มันมีอยู่เพียงแค่ 24 ที่นั่ง เพราะเป็นเครื่องบินตอนเดียว ไม่มีที่นั่ง First Class ก็เครื่องบินมันไม่มีที่นั่ง First Class แล้วจะมาปักโปรปการด้าทำไมครับว่านายกรัฐมนตรีไปประชุมที่สหประชาชาติ โดยนั่ง economy นั่ง business class ไปไม่นั่ง first class ไป ก็เครื่องบินมันไม่มีที่นั่ง first class นี่ครับ มันจะไปนั่งตรงไหน ผมถามว่าจะไปนั่งตรงไหน ไอ้ประชาสัมพันธ์หรือเรื่องการโฆษณาชวนเชื่อน่ะใช้สมองหน่อย อย่าทำตัวเป็นคนโง่ แล้วขยัน เอาเรื่องที่มันไม่จริงมาโฆษณาชวนเชื่อ มันทำทำไม ทำทำไมก็เครื่องบินมันไม่มีที่นั่ง first class ก็คุณเปลี่ยนจากโบอิ้ง747 เป็นโบอิ้ง787 787 มันไม่มีที่นั่ง first class มันมีแต่ Royal Steel Royal Seat คือที่นั่ง business class 24 ที่นั่งเท่านั้น นอกนั้นก็ที่นั่ง economy 240 ที่นั่ง ท่านทั้งหลายครับ นี่ไง ที่ผมบอกกับพี่น้องประชาชน ว่าทำไมต้องโกหก โกหกทำไม เอาละครับวกกลับมาเรื่องการโฆษณาชวนเชื่อ ที่ทีมประชาสัมพันธ์ของรัฐบาลเอาเรื่องที่มันไม่ได้เรื่องมาแสดงว่าคุณเศรษฐาเนี่ย นั่ง business class ไปประชุมนะไม่ได้นั่ง first class ไม่ได้ทำตัวหรูหราเอาละไม่เป็นไรครับ ก็ความจริงมันไม่มีที่นั่ง first class เนี่ยเครื่องบิน 787 Dreamliner มันมีแต่ business class นี่ความจริงมันเป็นอย่างนี้